สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ตอนนี้นะคะอาจารย์มุยาก็อยู่ที่บริษัท The iCon Group นะคะ ก็จะขอเชิญชวนนะคะว่าตอนนี้นะคะในทีมของเราจะมีโปรแกรมนะคะในทุกๆวันพุธเลยนะคะ เวลา 10:30 เช้าจนถึงเที่ยงนะคะ เป็นเวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เราจะมาแบ่งปันนะคะให้ความรู้ทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องของสินค้านะคะ เรียกว่าทำยังไงให้เรากระจายสินค้าได้ขายสินค้าได้นะคะแล้วก็มีองค์ความรู้ในเรื่องของสินค้าตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องอะไร 1 กล่องมีกี่ซอง และวิธีการชงดื่มเป็นอย่างไร เรียกว่ามาทำให้ดูสดๆนะคะแล้วก็ให้ได้ทดลองชิมสินค้าจริงๆเลยนะคะ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยเราก็จะมีอาจารย์เต๋านะคะอาจารย์เต๋านะคะ เดี๋ยวโพสไปที่อาจารย์เต๋าหน่อยนะคะนี่นะคะ เป็นผู้ที่จะมาให้ความรู้นะคะกับเรานะคะ เกี่ยวกับสินค้าโดยตรงนะคะ แล้วก็นะคะก็จะมีนะคะคุณแม่ประมลนะคะอีกหนึ่งนะคะเทพแห่งการขายสินค้าเช่นกันที่จะมาให้ความรู้ เพราะฉะนั้นนะคะในวันพุธนะคะที่ The iCon Group นะคะยินดีมาเจอกันได้เลย ตัวเป็นๆนะคะกับอาจารย์เต๋านะคะเทพแห่งการขายสินค้าค่ะ เราจะฉีกซอง ชง ดื่ม แล้วก็วิธีทั้งหมดนะคะรวมไปถึงเราจะให้ความรู้ด้วยว่าหากมีคนใดคนหนึ่งที่อยากจะเพิ่มน้ำหนักเช่นอย่างเงี้ยนะคะ เราอยากเพิ่มน้ำหนักเราต้องใช้อะไรนะคะเช่นเป็นสินค้าตัวนี้กินยังไงนะคะเราต้องกินนานแค่ไหนถึงทำให้น้ำหนักเพิ่ม เรียกว่าเราจะให้ความรู้ครบชุด หรือถ้าใครบางคนที่มีปัญหาโรคทาลัสซีเมีย หรือเกี่ยวกับภูมิแพ้กินตัวไหนบ้าง หรือใครที่อยากจะต้องการขาวสว่างกระจ่างใสนะคะเรียกว่าชุดเจ้าสาวกินตัวไหนบ้าง เรียกว่าครบเซตเลย ดังนั้นในวันพุธนะคะ ท่านใดที่อยากจะขายสินค้าเก่งๆ มีลูกค้าประจำซื้อกินซื้อใช้ ได้กำไรเยอะๆ ต้องมาเจอกันที่ไหนคะทุกท่าน
The iCon Group
อีกครั้งนะคะ พบกันที่
The iCon
วันไหนคะวันไหน
วันพุธตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึงเที่ยงค่ะ
เชิญนะคะเที่ยงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะพักทานข้าวพร้อมกันเนี่ยเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง หลังจากนั้นบ่ายโมงปุ๊บเราก็จะเจอกันที่ห้องเดิมมาทำอะไรกันคะ เราจะมาทำการวางแผนละนะคะให้กับทุกท่านเนี่ยได้ประสบความสำเร็จแล้วก็จะได้เช็ค DNA 1 ต่อ 1 เลยนะคะว่าแต่ละท่านเนี่ยควรเดินแนวทางไหนนะคะที่จะทำให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จนะคะเราพร้อมแล้วนะคะที่จะนำพาทุกคนนะคะไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงดังนั้น เราต้องมาเจอกันในวันพุธนะคะอยู่ที่ไหนนะคะ
The iCon รามอินทรา
รามอินทราซอยอะไรคะ
ระหว่าง7 ถึง 9ค่ะ
นะคะซอย 7 ถึงซอย 9 ก็ท่านใดนะคะ ที่อยากได้ความรู้ก็เรียนเชิญมาพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นที่หนักใจของคนดู มึนมาก